กระเป๋าทั้ง 8 ใบของพี่เอศุภชัย ใครจับโจรได้ยกให้เลย เอศุภชัยถูกขโมยกระเป๋าหรู 8 ใบ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของผู้จัดการคนดังอย่างเอศุภชัย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยทำเอาเพื่อนๆและชาวเน็ตพากันตกอกตกใจ เมื่อนางเอกสาวอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ เราถึงข่าวร้ายของพี่คนสนิทอย่างเอศุภชัย ที่ถูกรูดกระเป๋าแบรนด์ดังในบ้านไปถึง 8 ใบรวด โดยอ้ำได้บอกว่า ในความช็อกก็มีความช็อกมากกว่า เอโดนปล้นกระเป๋า 8 ใบ โดยงานนี้มีการเปิดภาพก่อนและหลังโดนขโมยกระเป๋าหรูให้ได้ชม ซึ่งก็มีใบที่อ้ำซื้อให้เป็นของขวัญด้วย ทั้งนี้เมื่อสาวอ้ำถามว่าจะแจ้งความไหม พี่เอศุภชัยก็บอกว่าไม่ต้องแจ้งจับ ถือว่าพี่เอใจดีใบเก่าๆให้ทุกคนไปใช้ ถ้าใครจับได้ก็เอาไปเลยนะ พี่ยกให้ ถ้าพี่อ้ำไปเจอในร้านกระเป๋ามือสอง แล้วเห็นใบของพี่เอ บอกเจ้าของร้านเลยว่าของพี่เอ แล้วพี่อ้ำเอาไปได้เลย พี่เอไม่เอา ซึ่งอ้ำก็ได้ปลอบใจว่าไม่เป็นไร ทำงานใหม่เนาะ เอสวนกลับมาว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ สบายมาก แค่นี้จิบจิบ ทำเอาอ้ำถึงกับออกปากว่าอุ๊ย พูดกับคนรวยลำบากเนาะ ไอเราก็ต้องทำงานกันต่อไป